เต็มโต๊ะเลยทุกคน มาถึงที่นี่แล้วจะไม่กินปลาจุ่มได้ยังไง นี่ข้าวผัดปลาทูเหลา ทะเลจ้ะผัดหมี่โบราณ อืม อืม ยำเห็ดเข็มทอง ทุกโต๊ะจะต้องสั่ง อืม อืม กินดีกว่าข้าวเปล่า สวัสดีค่ะ อยู่กับแอม Yes I Am Channel นะคะ วันนี้แอมมาอยู่แถวแถวศรีราชา ตอนนี้เราอยู่พิกัดหลังมอเกษตรศรีราชานี่เอง นี่เลย ตอนนี้เราอยู่ที่ปอมปิดู อยู่หลังโครงการแชมเบอรี่นะคะ วันนี้เราจะมากินปลาจุ่มกัน นี่เลย ตอนนี้เราอยู่กันที่ครัวปลาจุ่มหนุ่มภูไทสาขาศรีราชา เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวไปสั่งอาหารข้างในกัน มาแล้วค่ะเมนูของเรามาแล้วนี้เต็มโต๊ะเลยทุกคน ไม่รู้จะกินอะไรก่อนดี เมื่อกี้เข้าแบบเข้าไปไปไปดูเมนูมาคือน่ากินหลายเมนูมาก นี่อันนี้สั่งแบบออเดิร์ฟนะออเดิร์ฟ อ่านี่เลยขอเริ่มที่เมนูแรกก่อนเลยตัวนี้นี่เหลา ทะเลจ้ะขาดปลาร้าไม่ได้อีกแล้วจ้ะกินกันเลยดีกว่า โอ้เขามีปูมีหมึกหอยแครงแล้วก็กุ้งเขาตัวใหญ่มาก นี่ กินเลยนะ โอเค อืม อืม อร่อยอ่ะ รสชาติ กลางๆคือถ้าสมมุติว่าเราชอบกินเผ็ดนะ สั่งกับทางร้านได้อีกโดยส่วนตัวแอมเนี่ยแอมคิดว่ารสชาติเขาค่อนข้างจัดจ้านอยู่แล้ว โอเคอร่อยเลยตัวนี้มีข้าวโพดด้วย ที่เห็นเขาบอกว่าไอตัวตำเหลาอ่ะกินกับตัวนี้ใช่ไหมหมี่ซั่วปะใช่ไหมคะ เดี๋ยวลองกินคู่กันเนาะ กินกับปูดีกว่า อืม เน้นๆ ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วที่เราสั่งเขาอ่ะ นี่
เมื่อกี้เราถ่ายทั้งภาพนิ่ง TikTok ใช้เวลานานมากกว่าจะมาถ่าย YouTube
มากินเลยดีกว่า อันนี้เขาเรียกว่าผัดหมี่โบราณ เส้นเล็ก มีไข่ มีถั่ว ผัก อืม อืม นึกถึงตอนสมัยอยู่โรงเรียน รสชาติแบบนี้เลยใช่เลย กลิ่นซีอิ๊ว หวานหวานมันมัน ต่อไปมาเมนูที่สอง เมนูที่สามแล้วสิ เพราะเมื่อกี้มีผัดหมี่ไปแล้ว นี่ข้าวผัดปลาทู นี่เลยจานใหญ่มาก เบิ่มๆแบบนี้ เขามีให้ตัก ทัพพีตักเลยจ้า เขามีน้ำจิ้มด้วย สีน้ำจิ้มเขาแบบแซ่บมากเลยนะทุกคน นี่ โอ้ อืม ข้าวผัดปลาทูอร่อยอ่ะอืม มันมีความคล้ายๆข้าวผัดอะแต่ว่ามันมีความกลิ่นหอมของกระทะแล้วก็ปลาทูมากๆ อร่อยเลยเมนูเนี้ย confirm เมนูนี้เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี ยำเห็ดเข็มทอง ตัวนี้เนี่ยเขาก็ใช้เป็นเห็ดเข็มทองนะ เอาลงไปทอด แล้วก็แยกน้ำยำราดมาให้ น้ำยำของเขาเนี่ยจะมีเป็นถั่ว มีกุ้ง กุ้งก็คือเขาจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้ให้นะ เพื่อง่ายต่อการกิน มีหอม เหมือนน้ำยำทั่วไปเลย แต่ว่ากุ้งนี่ก็คือแบบว่าเต็มๆ นี่เขาทอดมาเป็นแพๆแบบนี้เลย ถ้าเรากินนี่นะ เราก็เอาเนี้ยราดลงไปเลย น้ำยำราดลงไปเลยจ้า อืม อืม อืม
แซ่บไหม
ก็ ร้านนี้เขาขายเป็นปลาจุ่มใช่ไหม
ปลาจุ่ม
ร้านปลาจุ่ม แต่ยำเขาเด็ดมาก
ใช่
เออ เด็ด อร่อยอะ อารมณ์เหมือนกิน เอ่อ ส้มตำทอด อืม อร่อย นี่ เมนูต่อไปเป็นเมนูฮอตฮิตของที่ร้าน คือทุกโต๊ะจะต้องสั่งไก่ทอดน้ำปลา เขาจะเอาปีกไก่นี่แหละ ลงไปทอด แล้วก็เขาจะมีน้ำปลาที่เขาทำเองอ่ะ เป็นสูตรของทางร้านเขานะ ชิมก่อน
อืมกรอบนะ
อืม ก็ อืม อร่อย
มันกรอบถึงข้างในเลย
ใช่ มันกรอบถึงข้างในแล้วจะบอกว่าปีกไก่ทอดน้ำปลา คนมักจะคิดว่ามันจะเค็มใช่ปะ ไม่นะ อันนี้แอมคิดว่ามันออกหวานหวาน แล้วถึงจะเค็มตามประมาณนั้น เขาเลยต้องสั่งทุกโต๊ะจริงๆ อืม อันนี้ยังไม่เคยเห็นที่อื่น ข้าวผัดดอกเกลือหรือข้าวคั่วกับดอกเกลือใช่ไหม ตอนที่เขายกมาตอนแรกอ่ะ แอมรู้สึกว่ามันหอมมากๆเลยอ่ะ เพราะเอาดอกเกลือลงไปคั่วใช่ไหมในกระทะเออแล้ว
ไปผัดกับน้ำมัน
อ่าไปผัดกับน้ำมันแล้วก็เอาข้าวใช่ไหมมา
มาผัด
มาผัดใช่ไหม อืมหอมอ่ะ อืม มันมันเหมือนแบบข้าวไปดาดกระทะอะแล้วมันเลยมีกลิ่นหอม เนี่ย กินดีกว่าข้าวเปล่า เหลือปลาจุ่มมาถึงที่นี่แล้วจะไม่กินปลาจุ่มได้ยังไงมาเลยเดี๋ยวเราเปิดหม้อกัน ระหว่างรอน้ำเดือดเรากินเมนูอื่นก่อนแอมคิดว่ามาที่ร้านเนี้ยนะโดยส่วนตัวคิดว่ามันไม่ได้เหมาะกับมาคนเดียวแอมว่าเหมาะมากับครอบครัวกับกลุ่มเพื่อน
จานมันใหญ่ไง
ใช่แล้วแบบคือกินแบบเนี้ยมันต้องกินหลายๆคนอ่ะมันแซ่บมันถึงจะแซ่บจริงๆมาน้ำเดือดแล้ว
อ่าน้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้ว
ปะ นี่ จะบอกว่า ลืมบอกเลยจานเนี้ยเขาเรียกว่าปลาสองใจ ขนาดปลายังมีสองใจแล้วคนเราล่ะ คนเรามีใจเดียวแต่มีสี่ห้องแบ่งกันได้ ปลาสองใจ <laughs> ปลาสองใจเพราะว่ามันมีปลากระพง
กับกระพงกับ
กับ ปลาทับทิมลืมบอกเลยน้ำซุปที่ร้านเขามีให้เลือกสามแบบน้ำใสน้ำดำแล้วก็แจ่วอ่ะเราจิ้มแจ่วก่อนเลยแล้วกันนะนี่
อ่า
มา ที่เนี่ยเรามาเนี่ยช่วงเย็นๆเนี่ยคนทยอยเข้ามาเยอะเยอะมากแล้วก็ดีอย่างหนึ่งถ้าใครมีเด็กเนี่ยเขาจะมีตรงส่วนกลางไปเล่นของเล่นได้ดีเลยอ่ะน่าพาเด็กๆมามาระหว่างเมามอยปลาสุกแล้วจ้า เดี๋ยวโชว์น้ำจิ้มก่อนน้ำจิ้มที่นี่เขามีสามสูตรนะจ๊ะ อันแรกอันนี้น้ำจิ้มขิงมันก็จะมีกลิ่นขิงใช่ส่วนตัวกลางเนี่ยก็จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วริมนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มสุกี้
อ่า
ที่ร้านทำน้ำจิ้มเองทั้งสามสูตรเลยเรามาชิมกัน หอมมากเลยอ่ะ อืม ต่อไปเราไปกินปลาทับทิมมั่งเนาะ ไอตัวน้ำใสอะมันไม่ได้ใส่ธรรมดานะจ๊ะเขาใส่เป็นเหมือนเครื่องสมุนไพรอะค่ะนี่ต่อไปเราจะมาชิมน้ำจิ้มแจ่วกันดีกว่า อ๋อ อืม นี่ที่นี่ไม่ได้มีแค่ปลาจุ่มนะจ๊ะมีเนื้อด้วยค่ะสำหรับใครที่เป็นสายเนื้อนะต้องมาลอง เดี๋ยวให้ตากล้องชิมเนื้อน่องลายดีกว่านี่ นี่นะจ๊ะ
อ่ะ อืม นุ่มหนึบ
นุ่มหนึบใช่ไหม
กรุบกรุบ
นี่ไม่ได้มีแค่แบบปลากับเนื้อนะนี่มีผักด้วยให้ใส่แบบเออเป็นชุดคือเขาจัดมาให้เป็นชุดเลยนะชอบอย่างหนึ่งผักที่เนี่ยเขาปลูกเองแล้วก็เป็นผักปลอดสารพิษด้วยดีมากๆเลย
มาเป็นชุด
โดยส่วนตัวแล้วนะ แอมคิดว่านะ ร้านนี้รสชาติอาหารค่อนข้างโอเคเลยแล้วก็เหมาะมากๆที่จะพาครอบครัวเนี่ยมานั่งทาน ร้านครัวปลาจุ่มหนุ่มภูไทเนี่ยนะคะ จะอยู่หลังมอเกษตรศรีราชานี่เอง อยู่ตรงโครงการปอมปิดู หลังแบ็คแอนด์มิลร้านเปิดตั้งแต่ประมาณเที่ยงจนถึงห้าทุ่มเลย ยังไงเดี๋ยวแอมจะแปะพิกัดของร้านนี้เอาไว้ให้นะ อาหารดีๆแบบนี้อยากชวนครอบครัวมากิน คลิปหน้าจะไปเจอกันที่ไหนฝากติดตามด้วยนะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย